จะขอพูดต่อเรื่องของ เครื่องผูกสัตว์โลกนะคะ ที่ไม่ให้ออกจากโลกของความทุกข์ ก็ตั้งใจจะเล่าชีวิตอันโน้นอันนี้ให้ฟังนะคะ เท่าที่เล่าได้ แล้วก็ได้เล่ามา3ชีวิตแล้ว ก็จะเล่าต่ออีกสัก2ชีวิต ชีวิตที่4ที่จะพูดถึงเนี่ยก็เป็นชีวิตของผู้หญิงเหมือนกัน ถ้าใครอ่านเรื่องหลายชีวิตของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้ว ก็คงจะนึกออก ที่กล่าวถึงว่า วันหนึ่ง เรือโดยสารที่มีผู้โดยสาร นั่งไปเต็มลำเรือนะคะ ก็เป็นลำใหญ่พอสมควร และเสร็จแล้วก็เกิดไปอุบัติเหตุร่มที่บ้านแพน คนตายกันหมด แล้วเขาก็จับ เขาก็ จะเรียกว่าจับหรืออุ้มคนที่เสียชีวิตแต่ละคนละคนมาวางเรียงเอาไว้บนชายหาด มีทั้งหญิง มีทั้งชาย มีทั้งคนแก่คนสาวละค่ะ แล้วเขาก็แล้วคุณคึกฤทธิ์เธอก็หยิบเอาแต่ละชีวิตเนี่ยมาเล่าให้ฟัง ว่าชีวิตของคนเหล่านี้ไปยังไงมายังไง แล้วก็มาอยู่ในที่เดียวกันตรงนี้ ที่อยากจะพูดถึงชีวิต ของหนึ่งคนในกลุ่มนั้นก็คือ ชีวิตของทองโปรย ซึ่งเป็นผู้หญิงชนบทคนหนึ่ง เกิดมาก็ โชคดีอีกแหละ อยู่ใน ครอบครัวที่มีพ่อแม่ที่ค่อนข้างจะมีฐานะ แล้วก็รักลูกเป็นที่สุด ตามอกตามใจทุกอย่างตั้งแต่เล็กมา ทองโปรยต้องการจะได้อะไรไม่เคยขัดเลย พูดง่ายๆว่าอยากได้อะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีด้วย แล้วก็มีสติปัญญาพอสมควร คือไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะคะ ก็มีสติปัญญาพอสมควร และทองโปรยก็มีความสุขอยู่กับชีวิตในชนบทของตัว ไปอยู่ไปอยู่ไปก็ค่อนข้างจะชิน ก็เกิดความเบื่อหน่ายไอ้ชีวิตในชนบทที่อยู่ แล้วก็แน่นอนน่ะในตอนนั้นน่ะหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน พอคนชนบทได้ยินชื่อกรุงเทพก็อยากจะไปกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ อยากจะไปเที่ยวกรุงเทพ ทองโปรยก็เหมือนกัน แต่ว่านี่มัน 30-40 ปีมาแล้วนะคะ มันไม่ได้ไปกรุงเทพกันง่ายๆได้อย่างนี้ พอนึกอยากจะไปก็ขึ้นรถไฟไปหรือว่าขึ้นรถเมล์ไปหรือว่าขึ้นเครื่องบินไปไม่ใช่ทำง่ายๆอย่างเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี้กว่าจะไปได้ก็ลำบาก และเมื่อจะไปก็ต้องใช้เงินทองทรัพย์สินมากด้วย เพราะฉะนั้นพวกเด็กผู้หญิง สาวที่อยู่ในรุ่นวัยเดียวกันนี่ก็ไม่ค่อยมีใครได้ไป แต่ก็เพราะทองโปรยมีเงินมีทองพ่อแม่รักใคร่ตามใจ ก็มีโอกาสได้ไปกรุงเทพ เรียกว่ามีหน้ามีตาน่ะ มีหน้ามีตากว่าเพื่อนฝูง ในวัยเดียวกัน หรือว่าในกลุ่มละแวกนั้น แต่ว่าพอไปถึงกรุงเทพแทนที่จะตื่นเต้นแล้วก็แม้ดีอกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเรานี่มีบุญนะได้มาเที่ยวกรุงเทพทองโปรยก็ไม่อย่างนั้น มีความรู้สึกเฉยๆเอ๊ะกรุงเทพนี่เราวาดภาพเอาไว้คิดว่ามันจะเป็นมีอะไรที่ตื่นเต้นมีอะไรที่น่าจะสนุกสนานน่าดูมากกว่านี้ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่า เขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่ได้ทำตัวเป็นคนแปลกหน้าแปลกถิ่น แล้วก็เพราะมีเงินมีทองจะจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของตามที่ต้องการได้ ก็เลยไม่เป็นคนบ้านนอกนะคะใครๆก็ไม่มองอย่างดูถูกดูแคลนว่านี่มาจากบ้านนอก ทองโปรยก็เที่ยวกรุงเทพเต็มที่เท่าที่จะเที่ยวได้แม้จะไม่ตื่นเต้นก็ตามแล้วก็ได้ซื้อข้าวของติดมือกลับมาบ้านไม่น้อย ที่กลับมาบ้านก็เพราะพออยู่ไปอยู่ไป ก็คงจะบอกตัวเองว่ากรุงเทพมันก็แค่นั้นไม่เห็นมีอะไรมากกว่านี้เลย ก็กลับมา บ้าน พอกลับมาบ้านก็คงจะตื่นเต้นตอนมาใหม่ๆเพราะได้มีโอกาสเล่าถึงกรุงเทพให้เพื่อนฝูงฟังก็เป็นคนมีหน้ามีตา คนอื่นยังไม่ได้ไป ไม่ช้าไม่นาน ก็เกิดรู้สึกว่าชีวิตมันเซ็งอีกแล้ว หมดเรื่องเล่าหมดเรื่องคุยกรุงเทพมันก็อะไรๆก็เหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นที่จะทำให้ชีวิตนี้มีความหมายเลย เขารู้สึกอย่างนั้น แต่ก็นับว่าเขาเป็นคนมีบุญอย่างหนึ่งนะคะ ในขณะที่เขารู้สึกว่าโอ้ยชีวิตไม่มีความหมายกำลังเบื่อเต็มทีแล้วเนี่ย ทองโปรยก็ เกิด มีผู้ชายมาติดเนื้อต้องใจ เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมเพราะมันเป็นของใหม่ ทีนี้ผู้ชายที่มาติดใจทองโปรยเนี่ยก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีสำหรับในต่างจังหวัดในชนบทนั่นนะเพราะเป็นถึงปลัดอำเภอ แล้วหน้าตาก็หล่อเหลา ลักษณะนิสัยใจคอ ก็ดีใช้ได้น่านับถือ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าหลงรักทางทองโปรยนี่อย่างหัวปักหัวปั๊มเลย แต่ถ้าจะถามว่าทองโปรยรักหรือเปล่า คงตอบไม่ได้ ว่ารักในปลัดอำเภอที่ชื่อสันคนนี้รักหรือเปล่าคงตอบไม่ได้แต่ก็ตอบได้ว่าสันเนี่ยจะเป็น สิ่งใหม่ที่ทำให้เขาเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาในชีวิตใหม่ อันนี้แหละเขารู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทองโปรยก็เลยเต็มใจที่จะแต่งงานกับสัน ก็มีความสนุกสนานชื่นชมในชีวิตอยู่ได้สักปีหนึ่ง พอ1 ปีผ่านพ้นไปเริ่มเบื่ออีกแล้ว มันไม่มีอะไรใหม่แปลกความเป็นสามีภรรยามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะเพราะมันซ้ำซาก มันเคยชินเรียกว่าชาชินไม่เห็นมีอะไรแปลกกว่านี้ ทองโปรยก็เริ่มเบื่อหน่าย เริ่มรำคาญที่จะมีชีวิตอยู่อย่างเดิม และเผอิญที่สันก็เป็นสามีที่แสนจะดีเกินไป ดีเกินไปสำหรับความรู้สึกของทองโปรยก็เป็นได้ เพราะเคยรักเคยทนุถนอมเคยเอาใจอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง ในใจของผู้อ่านเนี่ยก็นึกในใจว่า โอ้ยถ้าหากว่าสันเนี่ยนะ เปลี่ยนเป็นจากเป็นสามีที่ดีลงมือลงไม้กับทองโปรยบ้างสักครั้งสักคราวน่าจะดี เพราะทองโปรยก็คงจะได้ตื่นเต้นนะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนี่มันอะไรอะไรก็ตามใจไปซะทั้งหมดนะ แม่ทองโปรยก็เลยชาชินเซ็งอีกแล้วชีวิต พอเซ็งมากๆเข้าแล้วไม่มีอะไรมาทดแทน จิตมันก็คงมีความเครียดนะทั้งที่ไม่ควรเครียดใช่ไหมคะไม่น่าเครียด แต่ทองโปรยก็เกิดความเครียดแต่ถ้าไปถามเขาสมัยนั้นคำว่าเครียดยังไม่ค่อยเป็นคำที่ใช้กันมากอย่างในสมัยปัจจุบันแต่สมัยปัจจุบันก็พูดได้ว่าเขาเครียดอยู่ข้างใน เขาเครียดที่เขาไม่สมปรารถนาที่ไม่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้เขาได้ชุ่มชื่นใจหรือว่าตื่นเต้น เครียดไปเครียดมาทองโปรยก็เลยเกิดมีโรคเพราะก็ความเครียดนี่เป็นต้นเหตุของโรคใช่ไหมคะโรคใดโรคหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกว่าทองโปรยเป็นโรคอะไร แต่ก็เจ็บเจ็บออดออดแอดแอดเป็นโน่นเป็นนี่อยู่เรื่อย รักษาหมอที่ชนบทก็ดูไม่ค่อยยังชั่วไม่กระเตื้อง เพราะอะไรล่ะเพราะใจมันไม่ยอมอ่ะไม่ยอมรับการรักษาเพราะการรักษาของหมอก็รักษาทางกาย อาจจะช่วยให้กายแข็งแรงขึ้นบ้าง แต่ใจที่มันโหยหาอะไรอยู่ไม่รู้นั่นน่ะ ไม่ได้รับการรักษา ฉะนั้นอาการของทองโปรยก็ทรุดลงทรุดลง ผลที่สุด สามีก็ เลยต้องพามารักษาตัวที่กรุงเทพ ก็นั่งไอเรือลำนี้แหละค่ะมา แล้วก็เผอิญมาล่มที่บ้านแพน แล้วเขาก็บอกว่า ในขณะที่เรือล่มต่างคนต่างก็ตะเกียกตะกายที่จะเอาตัวรอดใช่ไหมคะ ฝ่ายทองโปรยเนี่ยในขณะที่คนอื่นเขาพยายามแหวกว่ายใช้กำลังของตัวเองที่จะว่ายเข้าฝั่งหรือว่าจะให้หลุดรอดมาให้เต็มที่ก็บอกทองโปรยนี่เฉยไม่กระดิกไม้กระดิกมือแข้งขาไม่เลย ไม่ยอมที่จะว่ายน้ำไม่ยอมจะทำอะไรใครจะไปช่วยก็เฉย คล้ายๆกับว่า กำลังตื่นเต้นพอใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาคืออะไรล่ะ คืออะไร ก็ความตายใช่ไหมคะนี่เขาบอกความตายนี่เป็นสิ่งใหม่เรายังไม่เคยพบไม่เคยเห็นน่ะมันก็ตื่นเต้นดีก็เลยพอใจที่จะตายไม่กระดิกกระเดี้ยตัวเองก็ปล่อยให้ตัวเองจมน้ำลงไปจนสิ้นใจตายนั่นน่ะ แปลกไหมคนอย่างเงี้ย น่าแปลกจริงๆนะ หมื่นคนนี่จะพบสักคนหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นก็ เลยอยากจะเรียกแม่ทองโปรยนี่ว่า ผู้เห็นความสมปรารถนาเป็นความทุกข์ใช่ไหม เพราะตั้งแต่เกิดมานี้ไม่ได้มีอะไรที่ไม่สมปรารถนาอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรก็ พ่อแม่ก็ปรนเปรอหาให้พอแต่งงานสามีก็ปรนเปรอหาให้ เพราะฉะนั้นดูมันได้ไปซะทุกอย่าง หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะบอกว่า เป็นคนที่ไม่รู้อิ่มไม่รู้พอ ใช่เปล่า คำว่าสันโดษนี่คงไม่กระทบหูทองโปรยเลย นั่นเป็นคนที่ไม่รู้อิ่มไม่รู้พอมีแต่ความกระหายไม่มีที่สิ้นสุด คนอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่รู้อิ่มไม่รู้พอเอาแต่จะอยากแต่จะเอามุ่งหน้าจะเอาอย่างเดียวเนี่ยคนอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร ทองโปรยเคยให้อะไรบ้างไหมแก่คนอื่นทำอะไรให้แก่คนอื่นบ้างไหม เขาเรียกว่าอะไร ก็คนเห็นแก่ตัว นี่ท่านอาจารย์สนโมกท่านพูดแล้วพูดอีก อย่าเห็นแก่ตัว แต่ให้เห็นแก่ผู้อื่น ถ้าหากว่าเห็นแก่ผู้อื่นซะบ้างมันจะทำให้เป็นยังไงท่านถึงแนะนำให้เห็นแก่ผู้อื่นนะฮะ มันจะทำให้เป็นยังไง จะทำให้นึกถึงตัวเองอยู่ตลอดเวลาไหม ก็ไม่นึกใช่ไหมฮะจะทำให้ลืมนึกถึงตัวเอง พอลืมนึกถึงตัวเองเข้าไปเห็นแก่ผู้อื่น มันก็มีงานทำแล้วใช่ไหมจิตใจมีงานทำมันก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยนี่แหละประโยชน์ของการเห็นแก่ผู้อื่น ทำให้ชีวิตมีความหมายทำให้ชีวิตมีคุณค่า ทำให้ชีวิตมีความ เป็นศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์แต่ทองโปรยไม่เคยปรากฏว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยได้คิดทำอะไรเพื่อผู้อื่นมีแต่จะมุ่งแต่จะเอามาให้ตัวอย่างเดียว แล้วเสร็จแล้วพอมองไปรอบๆตัวหมดไอ้สิ่งที่อยากเอาอยากได้ ก็เลยรู้สึกชีวิตหมดความหมาย นี่ก็เพราะอะไรล่ะ เพราะไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม นี่แหละประโยคสำคัญคำถามนี้สำคัญมากถ้าใครหมั่นถามตัวเองแล้วจะรู้สึกชีวิตสนุกสนาน ชีวิตตื่นเต้นชีวิตมีคุณค่า เพราะถามว่าเกิดมาทำไมมันต้องทำอ่ะต้องทำอะไรสักอย่าง ชีวิตนี้มันจึงจะมีความหมายจึงจะมีคุณค่าจึงจะมีศักดิ์ศรี แต่ทองโปรยเนี่ยอย่าไปคิดฝันเลย ว่าจะมาคิดว่าเกิดมาทำไมไม่เคยคิด ไม่เคยสนใจในเรื่องของชีวิต เพราะฉะนั้นจึงปล่อยให้ชีวิตเนี่ยตกอยู่ใต้อำนาจของอะไรมองเห็นชัดเลยอย่างทองโปรยเนี่ยสิ้นเชิงเลย ตกอยู่ใต้อำนาจของอะไร อย่างสิ้นเชิงคะ ตัณหา ชัดเจน เพราะมีแต่อยากอยากอยากใช่ไหมคะ อยากได้อยากได้อย่างนี้เรียกว่ากิเลสตัวไหนคะอยากอยากได้อยู่เรื่อยกิเลสตัวไหน โลภ มีแต่ความโลภ อยากได้อยู่อย่างเดียว ไม่เคยคิดจะให้ใครไม่เคยคิดแบ่งปันใคร เพราะฉะนั้นชีวิตของทองโปรยเนี่ยก็จึงเรียกว่าปล่อยให้ตัณหา ที่เป็นลูกน้องของอวิชชาเนี่ย ลากถูลู่ถูกังอย่างไม่ปราณีประสัยแต่พอใจ ให้ถูกลากไป อย่างไม่รู้ทิศไม่รู้ทาง ถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนเจ้าหนุ่มน้อยบนหลังม้าใช่ไหม เจ้าหนุ่มน้อยบนหลังม้า ในนิทานครึ่งนาทีอ่ะเป็นไงคะ ก็เพราะไม่เคยถามตัวเอง จึงไม่เคยรู้ว่าชีวิตนี้มีความมุ่งหมายอะไร และอย่างเหมือนอย่างเจ้าคนหนุ่ม น้อยบนหลังม้าที่คนเขาถามจะไปไหน ไม่รู้โว้ยแล้วแต่ม้าโว้ยเป็นคนแต่ให้ม้านำ ม้าพาไปม้านั่นคือม้าอะไร ม้าอวิชชา ม้านั่นคือม้าอวิชชา เพราะเมื่อมันนำไปด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่เขลามันก็ตะบึงไปละโดยไม่ต้องดูทิศทาง จะเข้าป่าจะลงห้วยลงเหวมันก็พาไปเพราะมันไม่ต้องคิด เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะชีวิตของคนทั้งสี่เนี่ยจึงเป็นชีวิตที่น่าสังเวช น่าเสียดาย เพราะเกิดมาแล้วไร้ค่า ไม่ได้ทำให้ชีวิตนี้เกิดประโยชน์แก่ใครเลย เนี่ยก็นึกถึง ความเห็นของไอน์สไตน์รู้จักไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ นั่นน่ะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เรืองนามของโลกนั่นน่ะ